เรียนคณะกรรมการ นะครับสำหรับวันนี้กระผมจะมานำเสนอเรื่องของ สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการยื่นขอวิทยาฐานะครูชำนาญการนะครับกระผมนายมงคลสุขิรักษ์นะครับตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโรงเรียนวัชรวิทยาสำหรับสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจนะครับโรงเรียนวัชรวิทยานะครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรโดยทางโรงเรียนได้มีการเปิดการเรียนการสอนในแผนการเรียนศิลป์นิติรัฐศาสตร์ในปีแรกนะครับปีการศึกษา 2563 ทีนี้นะครับในห้องเรียนศิลป์นิติรัฐศาสตร์เนี่ย จะได้เรียนในเรื่องของรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายกับรัฐศาสตร์เป็นห้องเรียนที่มุ่งเน้นนะครับในการไปศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรีในสาขาทางนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ นะครับรูปแบบการเรียนของในห้องเรียน ในรายวิชากฎหมายนะครับก็จะถอดเค้าโครงมาจากระดับชั้นปริญญาตรีก็คือเป็นการเรียนการสอนแบบบรรยายเป็นหลัก นะครับซึ่งในการเรียนการสอนแบบบรรยายเป็นหลักเนี่ย โดยสภาพจะเหมาะกับนักเรียน ในนักนิสิตนักศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในการเรียนการสอนแบบบรรยายนะครับ ถึงแม้จะได้ผลดีก็ตามนะครับแต่ก็ทำให้เกิดความน่าเบื่อเพราะเนื่องจากนักเรียนจะต้องนั่งฟังบรรยายตามที่ครูผู้สอนได้พูดหน้าชั้นเรียนนะครับถ้านักเรียนสมาธิหลุด นะครับนักเรียนก็จะคิดตามไม่ทันทำให้เกิดความเบื่อหน่ายรวมถึงความไม่เข้าใจในเนื้อหาประกอบกับการที่จะนำเรื่องของ หลักกฎหมายไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ยนักเรียนก็เริ่มที่จะมองไม่ออกส่งผลทำให้ผลสัมฤทธิ์ตกต่ำนะครับและนักเรียนไม่สามารถนำความรู้ไปใช้จริงได้เพราะนักเรียนไม่เข้าใจในเนื้อหาในรายวิชา ทางกระผมได้เลือกใช้ในเรื่องของการสอนแบบห้องเรียนกลับด้านบวก การใช้บทเรียนบนเว็บไซต์นะครับ เหตุผลเพราะว่านักเรียนโรงเรียนวัชรวิทยาเนี่ยมีความที่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีได้ในเรื่องของ โทรศัพท์มือถือในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับนักเรียนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้จึงมีแนวคิดว่าแทนที่เราจะบรรยายทุกเรื่องในชั้นเรียนเราก็ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปศึกษาบทเรียนบนเว็บไซต์เพื่อเป็นการลดระยะเวลาในการบรรยายประกอบกับเมื่อนักเรียนเนี่ยมีการศึกษาด้วยตนเองมาล่วงหน้าแล้วเนี่ย จะทำให้นะครับลดระยะเวลาในการสอนในชั้นเรียนเราสามารถที่จะเพิ่มเติมความรู้ในสิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจประกอบกับเป็นกิจกรรมเสริมความเข้าใจนะครับลดการบรรยายเพื่อทำให้นักเรียนเนี่ยมีแรงจูงใจในการเรียนทำให้ผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ได้จริงมากขึ้นซึ่งเนื้อหาที่ผมเลือกมาใช้ก็คือเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องแผนการจัดการเรียนรู้ที่24เรื่องพินัยกรรมนะครับเรื่องพินัยกรรมเนี่ยถือเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยหนีความตายไม่พ้น ปกติเวลาเราตายนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของมรดก นะครับในเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินและสิทธิ์ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำพินัยกรรมไว้ก็จะเป็นภาระความยุ่งยากกับบุคคลรุ่นหลัง ทีนี้เนี่ยเมื่อ พินัยกรรมเป็นเรื่องสำคัญนะครับบวกกับการจัดการเรียนนี้นักเรียน ก็จะได้รับโอกาสในเรื่องของการพิสูจน์เรื่องของพินัยกรรมแต่ละประเภทนะครับพอเรามีการมาเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมจากเดิมมาบรรยายมาเป็นกิจกรรมเนี่ย จบท้ายด้วยเรื่องของข้อสอบเข้ามหาลัยและการร่างพินัยกรรมเนี่ยถ้าทำให้นักเรียนเนี่ย เริ่มที่จะ มีพฤติกรรมในการเรียนที่ดีขึ้นนะครับเรามาดูในเรื่องของลำดับในการจัดการเรียนรู้นะครับลำดับแรกนะครับในเรื่องของเทคนิค การใช้ห้องเรียนกลับด้านนะครับโดยหลักนักเรียนจะต้องศึกษา บทเรียนบนเว็บไซต์นะครับซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ ใน QR code ที่ผมได้ขึ้นบนจอนะครับโดยตัวเว็บไซต์เนี่ยเป็นเรื่องของห้องเรียนฐานสมรรถนะจะประกอบด้วยเรื่องของแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับนักเรียนจะต้องสอบก่อนเรียนมาก่อน เพื่อที่ครูผู้สอนจะได้มีการตรวจสอบความรู้ของนักเรียนก่อนเรียนว่ามีความรู้มากน้อยเพียงใด นะครับจากนั้นก็จะมีในเรื่องของนักเรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาโดยการอ่าน ตัวรีวิวเนื้อหานะครับสามารถเปิดดูเอกสารประกอบการเรียนในชั่วโมงได้รวมไปถึงนะครับสามารถดูในตัวของ PowerPoint ของครูผู้สอนรวมถึงตัวอย่างของเอกสารพินัยกรรมแบบต่างๆอินโฟกราฟิกของพินัยกรรมรวมถึงวิดีโอ ที่มาจากแหล่งความรู้ต่างๆซึ่งพอนักเรียนเข้าไปศึกษาเนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้เบื้องต้นนักเรียนก็จะเกิดประเด็นที่เข้าใจและไม่เข้าใจนะครับซึ่งจุดนี้ครูผู้สอนก็จะไปเสริมในชั้นเรียน ทีนี้พอเข้าสู่ในเรื่องของระบบในชั้นเรียนเนี่ยใน1ชั่วโมงนะครับคุณครูก็จะเริ่มด้วยการชี้แจงจุดประสงค์นะครับแนวทางการจัดการเรียนการสอนรวมถึงมีการตรวจสอบว่า นักเรียนได้สอบก่อนเรียนมาหรือยังนะครับจากนั้นก็จะไปสู่ในเรื่องของคำถามนำเข้าสู่บทเรียนนะครับเป็นลักษณะของการถามตอบ ประกอบกับการทบทวนเนื้อหาเพื่อความเข้าใจของนักเรียนเพิ่มเติมนะครับเสริมเนื้อหาเข้าไปเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นรวมถึงจุดที่นักเรียนควรสังเกตในเรื่องของพินัยกรรมแต่ละประเภทนะครับ จากนั้นนะครับพอเราเข้ามาถึงเรื่องของขั้นกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ย เราจะชี้แจงเรื่องของกระบวนการกิจกรรมทีนี้นะครับจากภาพเราจะเห็นว่านักเรียนเนี่ยนั่งเป็นกลุ่มมาเรียบร้อยเลยนะเหตุที่นักเรียนนั่งเป็นกลุ่มมาเนี่ยการจัดกลุ่มเนี่ยจัดตามคะแนนสอบ ก่อนเรียนนะครับโดยคละนักเรียนชั้นเก่งปานกลางอ่อน นะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยนั่งคละตามกลุ่มนักเรียนก็จะเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสร็จแล้วพอเราชี้แจงกิจกรรมที่เรานำมาใช้ก็คือกิจกรรม แบบแลบกิ้งนะครับแลบกิ้งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจับเวลานะครับเมื่อนักเรียนทำ กิจกรรมจนหมด1รอบนะครับก็จะมีเสียงสัญญาณกริ่งดังขึ้นนะครับนักเรียนก็จะต้องเปลี่ยน โจทย์ไปเรื่อยๆจนครบ นะครับทีนี้ในเรื่องของกรณีศึกษาเนี่ย ได้มีการจัดเตรียมมา7กรณีนะครับโดยครอบคลุมกับเนื้อหาในรายวิชาที่เรียนพอนักเรียนทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของการถามตอบนะครับการทดลองทำโจทย์รวมถึงสรุปเนื้อหาเพื่อความเข้าใจจากภาพเราก็จะเห็นว่านักเรียนอยู่ในช่วงปฏิบัติกิจกรรม นะครับก็จะมีการ นั่งตรวจสอบนะครับเป็นกิจกรรมกลุ่ม เพื่อตรวจสอบพินัยกรรมแต่ละประเภทว่ามีผลเป็นอย่างไรมีผลสมบูรณ์ไหมมีผลเป็นโมฆะจุดใดที่เป็นจุดบกพร่องของพินัยกรรมหรือไม่อย่างไร นะครับพอเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็จะมีการมาเฉลยนะครับโดยนักเรียนเป็นผู้เฉลยก่อนและคุณครูเสริมเนื้อหาและความเข้าใจเพิ่มเติมในจุดที่นักเรียนยังอธิบายไม่ครบ และตรวจสอบคะแนนนะครับสำหรับสรุปนะครับในขั้นสรุปเนี่ยนักเรียนก็จะมาทดลองทำโจทย์ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพื่อเป็นการรีเช็คความรู้นะครับให้สอดคล้องกับการที่นักเรียนจะต้องไปสอบเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา นะครับหลังจากนั้นเพื่อเสริมความเข้าใจอีกนะครับก็จะมีอยู่2กรณีประเด็นแรกก็คือเรื่องของการทดสอบหลังเรียน นะครับโดยใช้ข้อสอบชุดเดียวกับข้อสอบก่อนเรียนเป็นการเช็คความเข้าใจหลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบเนื้อหาเรื่องพินัยกรรมแล้วว่ามีความเข้าใจเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงไร นะครับรวมถึง เรื่องของเพื่อนประเมินเพื่อนนะครับสะท้อนความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มโดยให้เพื่อนเนี่ยเป็นผู้ประเมิน การร่วมมือกันภายในกลุ่ม รวมถึงนะครับมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยไปปฏิบัติการร่างพินัยกรรมนะครับอย่างที่บอกว่าพินัยกรรมถือเป็นเรื่องใกล้ตัว จุดมุ่งหมายของแผนการจัดการเรียนรู้ฉบับนี้นะครับเพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ย สามารถที่จะปฏิบัติการร่างพินัยกรรมสามารถที่จะจัดทำเอกสารทางกฎหมายได้ นะครับซึ่งเราได้แบ่งหัวข้อออกเป็น5หัวข้อตามภาพนะครับ สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับเมื่อเราพิจารณาจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพบว่าผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนอยู่ที่ 3.75 คะแนนนะครับผลสัมฤทธิ์หลังเรียนอยู่ที่ 8.82 คะแนน เมื่อเราเทียบค่าความก้าวหน้านะครับอยู่ในอัตราร้อยละ 50.71 ถือว่าบรรลุเป้าหมายในการแก้ไขปัญหา นะครับสำหรับผลงานในชั้นเรียนนะครับก็จะเป็นเรื่องของกรณีศึกษาพินัยกรรมนะครับตามตัวอย่างที่ผมขึ้นจอนักเรียนก็จะมีการเขียนคำตอบโดยรวมนะครับนักเรียนสามารถตรวจสอบความสมบูรณ์ของพินัยกรรมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก นะครับ รวมถึงนะครับในการประเมิน คะแนนประจำกลุ่มนะครับก็มีการประเมินเข้ามาซึ่งทำให้ครูผู้สอนได้ทราบถึงปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในการจัดเรียนรู้ในครั้งต่อไปสำหรับงานนะครับที่ให้นักเรียนไปทำนอกเวลาเรียนก็จะเป็นเรื่องของปฏิบัติการร่างพินัยกรรมตามภาพก็จะเป็นพินัยกรรมแบบ เขียนเองทั้งฉบับนะครับนักเรียนก็ได้นำใช้ความรู้ในการศึกษา มีเรื่องของชิ้นงานนะครับตามพินัยกรรมมีเป็นคลิปวิดีโอและนอกจากนี้นะครับครูผู้สอนได้มีการ ให้นักเรียนประเมินท้ายคาบนะครับโดยภาพรวมของท้ายคาบเนี่ยนักเรียนก็อยู่ในความพึงพอใจในระดับที่ดีมาก นะครับ รวมถึงเรียนแล้วเข้าใจหรือไม่ นอกจากนี้ยังมี feedback นะครับ สิ่งที่ชอบและอยากให้ครูทำต่อไป เช่น อยากให้จัดกิจกรรมในลักษณะนี้อีก นะครับ กิจกรรมแบบเวียนโต๊ะรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนี้เป็นต้น นะครับ ตามภาพที่เราเห็น แล้วก็เรายังมี feedback ในเรื่องของสิ่งที่นักเรียนยังสงสัยในคาบนี้ว่านักเรียนสงสัยในจุดใดบ้าง นะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากในเรื่องของพินัยกรรมนะครับ หากแต่การจากลาได้แสดงความห่วงใยไปแล้วนะครับ หวังว่า วิดีโอแสดง เรื่องของแรงบันดาลใจและสภาพปัญหานะครับ ในการประเมินวิทยาฐานะครูชำนาญการจะได้รับประโยชน์นะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ